ได้ความรู้ครับ ความรู้เกี่ยวกับด้านกระบวนการคิดของผู้ประกอบการครับทำให้เราสามารถนำไปใช้ในอนาคต
เอาไปประยุกต์ใช้ในการคิดแบบผู้บริหารนะครับ สามารถใช้ได้ในอนาคต
เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นนะครับเพราะขึ้นเวทีแล้วเจอน้องๆเยอะๆแล้วก็เห็นความสนใจของน้องๆฮะเห็นแววตาที่มีพลังที่จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะออกไปขับเคลื่อนประเทศเรานะครับ จริงๆแล้วเรามีเมล็ดพันธุ์ที่ดีอยู่ในทุกๆรั้วมหาวิทยาลัย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมจะเติบโตออกไปเป็นบุคคลที่เป็นคุณภาพนะครับให้กับประเทศเราในอนาคต
เป็น ซี อี โอ แล้วก็ Co-founder ของบริษัท Fixzy นะครับ ผมมารู้สึกว่าประเทศไทยต้องการนักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับที่มีความคิดเป็นนวัตกรรมนะครับที่สร้างคุณค่าให้กับประเทศนะครับ เพราะว่าเราจะเสียอาณานิคมทางดิจิตอลนะครับให้ต่างประเทศ เพราะว่าตัวที่เป็นแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับจะเข้ามาจากต่างประเทศเยอะนะครับถ้าเราไม่สร้างเป็นของตัวเองเนี่ยสมาคมไทยสตาร์ทอัพของเรานะครับจะเปลี่ยนจากคนเสพเป็นคนสร้างนะครับ เพราะงั้นเนี่ยน้องๆคือแรงสำคัญในการสร้างนวัตกรรมให้กับประเทศไทย